จากฟิลิปปินส์อีกนะฮะหนึ่งชุดการแสดงแต่ว่าวันนี้เขาเตรียมมา 3 ชุดใหญ่ ๆ ด้วยกันนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการแสดงที่บอกเล่าเรื่องราว ศิลปวัฒนธรรมของฟิลิปปินส์ด้วยนะครับ อย่างชุดแรกนะฮะที่วันนี้เขาจะมา ทำการแสดงก็คือบาลัมบังครับเป็นการเต้นรำพื้นบ้าน ซึ่งเป็นการเต้นรำที่พบมากที่สุดในภูมิภาค ช่วงภูเขาเขตกอร์ดิเยรานะครับและจะเป็นการเต้นรำถ้าเราจะพบเห็นก็คือในพิธีแต่งงานนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ So next show is a show from Philippines. And this Filipino dance vary according to provinces. The Cordillera ethnic dance or Igorot dance are among the most popular in the Philippines northern region. And this Igorot ethnic dance encompasses a wide range of dances that differ from tribe to tribe, as each ethnic tribe has its own unique style of music and movement.
ส่วนชุดที่ 2 นะครับดีนูยาครับเป็นการแสดงดั้งเดิมในเขตกอร์ดิเยราของกลุ่มชาติพันธุ์อีฟูเกาครับและการเต้นรำชุดนี้จะพบในงานรื่นเริงต่างๆครับ
ค่ะ So the first and the second show, the first one is Balangbang, that the common dance that we usually see it in the wedding or the cultural program, and also the Dinuya show. This one is a dance, is a native in the Cordillera region as well, and the dance is regularly staged during major feasts like festival and wedding or Thanksgiving as well.
และชุดสุดท้ายนะครับก็เป็นการเต้นรำนกอินทรีหรือทูรยันแดนซ์เป็นการแสดงที่บอกเล่าถึงเรื่องของการเกี้ยวพาราสีของชนเผ่าที่อยู่ทางภาคจังหวัดแถบภูเขาฝั่งตะวันตกนะครับ ซึ่งจะจำลองท่าทางการบินของนกอินทรีมาเป็นการแสดงชุดนี้ครับ
And the last show is the Eagle Dance. So this one is a type of the courtship dance from the Gaddang tribe of the Eastern Mountain Province side, with the dancing emulation from the motion of the eagle as it soars high up above the sky.
และตอนนี้นะครับได้รับสัญญาณว่าพร้อมแล้วนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงเต้นรำพื้นบ้านอิโกรอตจากฟิลิปปินส์ครับเชิญรับชมครับ
เกงในก็คล้ายๆ ฮะ ฮะ นะ อ้วนเต็ม เออ เออ อินเดียดูดี เออ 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 ลุงเตียวเว้ย ลุงอะไร เฮ้ยลุงเตียวอ่ะ ลุงอ่ะ เอ๊ะ ลุงเตียวคล้ายๆลุงเตียว เฮ้ยไปโกด้วย เอาคนจุนพุยพุยนั่นเอง หน้าเหมือนคนไทยที่คุณไม่เหมือนไทยเลย แต่ไทยว่า เหนื่อยแล้วโอ้โห ไม่เหนื่อยเลย มันร้อน
ลงทุนน้อยจัง
ย้อนยุคโบราณ
งูกินหาง
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงจากฟิลิปปินส์
โอ้โหเหงื่
เป็นไงบ้างครับ
ว้า
อท่วมตัวเลย
วต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับแม่หลายท่านก็มาร่วมสนุกนะมีท่านทูตมาร่วมด้วยนะฮะ
ค่ะ
ครับเห็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมจากแต่ละประเทศนะครับซึ่งวันนี้มา3ประเทศด้วยกันจีนอินเดียและก็ฟิลิปปินส์นั่นเองนะครับ
ค่ะ
ใช่แล้วนะคะแล้วก็อย่างที่เราได้เห็นนะคะแหมไม่ว่าเราจะเป็นใครมาจากไหนต่างวัฒนธรรมกันอย่างไรค่ะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีเรื่องของดนตรีมีการเต้นรำแล้วก็เราเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันได้หมด
เขาคนละวันกันค่ะ ค่ะ ถ้าวันเดียวกันมัน
เรา
เลยนะคะ
ไม่หมด
อาจจะสื่อสารคนละภาษาแต่สิ่งที่เราสามารถสื่อสารกันได้ก็คือเรื่องของศิลปะการแสดงศิลปะวัฒนธรรมนั่นเองครับก็อย่างที่เห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นชนชาติใดอย่างไรก็สามารถมาเข้าใจกันได้ผ่านศิลปะวัฒนธรรมนั่นเองนะครับในลำดับต่อไปนะครับผมจะขออนุญาตเรียนเชิญทางท่านรองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมครับท่านยุติกาอิสรางกูลณอยุธยาครับขึ้นเวทีเพื่อมอบช่อดอกไม้นะครับเป็นที่ระลึกให้กับตัวแทนจากแต่ละประเทศกันด้วยนะครับเดี๋ยวประเทศแรกจะเป็นจากจีนกันก่อนครับ
So by now, Ms. Yutika Isarangkun Ayutthaya, Deputy Permanent Secretary, Ministry of Culture, will be on stage in order to present the bouquet of appreciation to the representative of each country.
เดี๋ยวมาอีกแล้วตรงนี้เดี๋ยวถ้ายืนตรงนี้ผมมานั่งมายืนมาตรงนี้เดี๋ยวได้สักพัก
So first of all, may I invite the representative from China on stage, please? ขอเรียนเชิญ
เชิญตัวแทนนะครับจากจีนนะครับวันนี้เป็นทีมคณะครูเจิงนะครับเป็นอาจารย์ลีหยางครับขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์ด้วยนะครับ รวมถึงทีมนักศึกษานะครับที่เป็นตัวแทนนะครับมาร่วมทำการแสดงแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมในงานใต้ร่มพระบารมี 241 ปีกรุงรัตนโกสินทร์ครั้งนี้ครับ
So anyway, after you already received the bouquet, so please remain on the stage.
มันจะบังกล้อง หนูขยับมาหน่อย
ถือว่าเป็นการแสดงที่หาชมได้ยากเช่นเดียวกันนะครับการแสดงกูเจิงนะครับยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามจากอาจารย์ลีหยางกันได้นะครับ
ค่ะ谢谢李阳老师，请您等在台下一下。เอาละค่ะ ถัดไปนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะ ตัวแทนจากทางอินเดียค่ะ So next I would like to invite Mrs. Madhu Nataraj on stage, please.
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับให้กับทางทีมนักแสดงจากอินเดีย เดี๋ยวต้องถามทางคุณมาดูก่อนว่าถ้าจะไปชมนี่ต้องเดินทางไปที่อินเดียไหมหรือยังไง
นั่นเลยค่ะ So anyway, I have no wonder why the team right there, so they scream loud because they like love this show very much.
ในช่วงเวลานี้ก็ให้ทางพี่ๆช่างภาพสื่อมวลชนนะครับบันทึกภาพเพื่อบันทึกไว้นะครับว่าในงานครั้งนี้เราก็ได้รับความร่วมมือร่วมใจนะฮะในแต่ละประเทศที่วันนี้ก็เดินทางมานำเอาโชว์การแสดงมาแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมกันด้วยนะครับ
So thank you very much and please remain on the stage. ว้าวโอ้มีแบบขอแบบเซลฟี่ด้วย โอ
One, two, three, selfie.
้
<laughs>
Thank you, thank you. ถัดไปนะคะต้องขออนุญาตเรียนเชิญตัวแทนจากฟิลิปปินส์นะคะ And next may I invite the representative from Philippines.
ตัวแทนจากประเทศฟิลิปปินส์นะครับ นำเอาการแสดงพื้นบ้านการเต้นอิกรอดนะครับแล้วก็เป็น3ชุดการแสดงที่ประทับใจ
มันอยู่ในรถก็มีหนูไปเอาที่รถไหม
ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านในงานใต้ร่มพระบารมี 241 ปีกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ
มันมีผ้าปูอ่ะ ผ้าปูในรถอยากได้ไหมไม่เอาหนูพอแล้วแม่
ครับ
ใช้ได้ไหม ใช้ไหม
หลังจากท่านรองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะครับมอบช่อดอกไม้แล้วเดี๋ยวจะเป็นการเรียนเชิญทางท่านทูตานุทูตนะครับจากหลายประเทศนะครับวันนี้มารับชมนะครับแล้วก็เดินเที่ยวชมงานใต้ร่มพระบารมี 241 ปีด้วยวันนี้เดี๋ยวจะมีการบันทึกภาพร่วมกันด้วยนะครับ
So next, I would like to let all the dancers on the stage to take a group photo together with our Deputy Permanent Secretary. So this is the first shot of the photography, and then we will invite our guest of honor on stage to join the frame together.
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับผ่านการแสดงศิลปะวัฒนธรรมนะครับซึ่งแน่นอนว่าในงานครั้งนี้ไม่ได้มีแค่ศิลปะวัฒนธรรมไทยเท่านั้นเรื่องของการแสดงของศิลปะนานาชาติวันนี้เราได้เห็นกันแล้วเรียบร้อยนะครับ
ใช่แล้วนะคะ
นี่ครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นสีสันที่สวยงามทีเดียวนะคะ ความแตกต่างทางวัฒนธรรมค่ะ ไม่ได้เป็นเรื่องที่จะทำให้เกิดความขัดแย้ง แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่สวยงามนะคะเอาละค่ะ
ครับ
แล้วก็ขณะนี้นะคะ So by now may I would like to invite our guest of honor on stage in order to join the photo session, please.
เราได้รับเกียรตินะครับจากท่านทูตานุทูตนะครับ แต่ละประเทศที่เดินทางมาเพื่อเที่ยวชมงานในครั้งนี้นะครับซึ่งงานครั้งนี้อย่างที่เมื่อวานนี้นะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมท่านอิทธิพลคุณปลื้มนะครับก็ได้บอกว่าไม่ใช่แค่ความภาคภูมิใจในความเป็นประเทศไทยเท่านั้น
ค่ะ
แต่แน่นอนงานครั้งนี้ยังได้เป็นการบอกเล่าสื่อสารความเป็นประเทศไทยนะครับไปสู่สายตาชาวโลกอีกด้วยในวันนี้ก็ถือว่ามีตัวแทนนะครับเป็นท่านทูตจากแต่ละประเทศเดินทางมาในงานครั้งนี้กันด้วยนะครับ
ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นความน่าประทับใจนะคะจากปกติแล้วเนี่ยที่เราได้อาจจะได้สัมผัสนะคะเฉพาะวัฒนธรรมจากประเทศไทย ซึ่งในความเป็นจริงก็มีความหลากหลายอยู่แล้วนะคะแต่ในวันนี้เนี่ยถือว่าเราเป็นการเปิดกว้างมากขึ้น ได้เห็นสิ่งที่มีความแตกต่าง ได้เห็นสีสันค่ะ ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจจริง ๆ แล้วก็ตลอดการแสดงนี่ค่ะแอบได้ยินทางด้านข้างนี่ก็จะแบบว่าขนลุกจังเลย
ครับ
ชอบจังเลย สวยจังเลยตลอดเวลา
ใช่แล้วนะฮะก็แน่นอนเราอาจจะคุยกันในภาษาในคนละภาษาแต่ว่าสิ่งที่สะท้อนออกมาผ่านศิลปะการแสดงศิลปะวัฒนธรรมเราสามารถเชื่อมความสัมพันธ์เชื่อมหัวใจแต่ละประเทศกันไว้ได้ด้วยนะครับ
ใช่แล้วนะคะ So anyway, I think this is the special opportunity for everyone that you come here in order to join the event, not only to see the culture from Thailand, but this year is very special because we can see the difference in the culture from the many countries. As you know that Thailand, we have a lot of the culture that mixed together in the country.
และแน่นอนนะครับวันนี้การแสดงของเรายังไม่หมดนะครับยังเหลืออีกหลายชุดการแสดงนะครับอย่าเพิ่งรีบกลับไปไหนครับ ยังเหลือการแสดงอีก3ชุดใหญ่ๆเลยนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันด้วยนะครับ
ค่ะในโอกาสนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณท่านยุธิกาอิสรางกูลณอยุธยานะคะท่าน
ท่านรองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะครับรวมถึงทางตัวแทนจากแต่ละประเทศนะครับที่เดินทางมาให้เกียรติในการเป็นส่วนหนึ่งของงานใต้ร่มพระบารมี 241 ปีกรุงรัตนโกสินทร์ครับขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งครับ
Thank you very much, our guest of honor. Thank you. And also thank you all the performance for coming here and let us everyone here see this very special show. ต้องบอกว่า
ฟิลิปปินส์
ครับ
ยอดเยี่ยมจริงๆ โอ้เขาไม่ปล่อยเวทีแล้วนะคะ
ลงทุนน้อย ลงทุนน้อยมาก
นะฮะ ถือว่า
ขอบคุณค่ะ
เอาละ ต้องบอกว่าวันนี้เรามีหลากหลายนะฮะในเรื่องของการแสดงในวันนี้แต่ว่าในชุดต่อไปนะฮะเราจะปรับเปลี่ยนไปดูการแสดงจากน้องๆเยาวชนกันบ้าง
ค่ะ
ครับนะฮะเป็นการแสดงที่ต้องบอกว่า ซุ่มซ้อมกันมานะฮะโอ้ใช้เวลากันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับการแสดงศิลปะวัฒนธรรมโดยสมาคมศิลปะเพื่อเยาวชน
คุณแมว คุณแมวอยู่หน้าเวทีตรงสนาม
Ladies and gentlemen, next program is Thai folk performance.
หญ้า แถว แรกเลย นั่งอยู่
There are four performances, and the first one,
ตรงกลางเวที แล้วก็แ ถวหน้า ใส่เสื้อสี
Mayura Rampan or Peacock Dancing.
เหลือง ใส่เสื้อสีเหลืองอยู่
So let's enjoy together.
ที่พื้นสนามหน้าเวทีมี
เชิญรับชมได้เลยครับ
กล้องด้วย กำลังตั้งกล้องอยู่ ฮัลโหล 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 ต้องลงมาเพราะว่า พี่นนท์ถ่ายวิดีโอต้องลงมาเดินลงมาหา มองหาคุณแมว สวยได้ที่นั่งข้างหลังคนแล้ว เดี๋ยวนะรู้กระเป๋า อันนี้ของคุณแมวถือไว้แป๊บนึงนะ
คนหน้าคล้ายๆกันนะ คนร่วม
ที่จบไปนะครับเป็นการแสดงมยุรารำแพนจากสมาคมศิลปะเพื่อเยาวชนครับ
ค่ะก็ต้องบอกว่าโอ้โหน้องๆนี่เก่งกันมากๆเลยนะคะแต่ว่าการแสดงชุดนี้ค่ะที่เราได้รับชมไปเนี่ยเป็นเพียงแค่ชุดที่หนึ่งเท่านั้นนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเขาแ